สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้ววันนี้วัน อังคารที่ 5 ธันวาคมนะครับ วันพ่อ นะฮะ ของเรานะก็ สถานการณ์ทุเรียนของเราในตอนนี้นะครับ เอาสภาพแวดล้อมก่อนนะจังหวัดตราดของเราตอนนี้ช่วงกลางวันความชื้นสัมผัสก็ยังค่อนข้างต่ำนะครับ ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง 60% นะครับส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยความชื้นเริ่มสูงละตอนนี้ความชื้นกลางคืนอยู่ 8-90% เลย นะฮะเมื่อคืนก็มีฝนปล่อยนิดๆไม่เยอะนะถือว่าความชื้นกลางคืนสูงเลยทีเดียวนะครับ สถานการณ์โดยรวมของทุเรียนก็คือ ตอนนี้เราขึ้นน้ำ ไปแล้วนะครับ ครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนนะฮะครั้งที่ 2 วันที่ 25 นะครับพฤศจิกาก็คือห่างกัน 3-4 วันนะฮะครั้งแรกขึ้นน้ำไป1,000 กว่าลิตรนะครับครั้งที่ 2 ขึ้นน้ำไปประมาณสัก600 ลิตรนะ หลังจากนั้นก็ให้น้ำ ช่วงแรกเว้น2วันนะด้วยสภาพอากาศที่มันแห้งเหลือเกินดอกมันไม่ค่อยจะพัฒนานะครับ ก็เลยขยับมาเป็นให้น้ำทุกวันเลยตอนนี้ ทุก วันเว้นวันนะครับขออภัยทุกวันไม่ได้ไม่ใช่ผัก ให้น้ำวันเว้นวันโดยให้40 นาทีครับแปลงนี้ นะฮะสำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงใช้หัวสีเขียวนะครับจะเป็นหัวอยู่ ที่ประมาณสัก400 ลิตรนะ350 400 ลิตรแล้วแต่ความดันของแต่ละหัวนะครับ ก็ให้อยู่40 นาที นะ ก็จะได้น้ำอยู่ประมาณสัก400 450 ลิตรอะไรประมาณนั้น นะ ก็พัฒนาการของดอกตอนนี้ของเราก็เป็นเหยียดตีนหนูแล้ว นะครับ เข้าสู่ระยะเหยียดตีนหนู โอ้ยย้อนแสง <laughs> นะครับเหยียดตีนหนูแล้วไม่ค่อยชัด ก็จะมี กระดุมแซมแล้วบ้างนะฮะเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ การจัดการตอนนี้ก็คือ เราให้น้ำ40 นาทีวันเว้นวัน นะครับ40 นาทีวันเว้นวัน แล้วก็วันนี้ตอนเช้าเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ย 1500 นะฮะ บวกด้วย 16 เสมอ ผสมรวมกันนะครับแล้วก็ให้ไปต้นละ4 ขีดนะ วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะทำใบครับ นะต้องการจะทำใบพร้อมดอก นะตอนนี้ ใบของเขาก็ เริ่มขยับปลีมามั่งแล้วนะฮะ แต่ต้นนี้ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่แต่ก็ต้นอื่นเริ่มขยับปลีมามั่งแล้ว นะก็ พยายามจะ ทำใบพร้อมดอกนะครับ เพื่อลดการหลุดร่วงของลูก ตอนระยะไข่ไก่นะก็ตอนนี้จะดึงใบ นะครับ ก็คาดว่าน่าจะดึงไม่ยากนะครับเพราะทุเรียนของเรามันหลุดสารมานะฮะหลุดสารแล้วก็ ตีนหนูไม่ได้สั้นเลยนะครับปีนี้ใช้จิ๊บ ช่วยน้อยมากเลย นะฮะใช้จิ๊บช่วยน้อยมาก ก็ตีนหนูไม่สั้นใช้จิ๊บไปรอบเดียวครับ ตอนที่ พ่นท้องกิ่งนะใช้จิ๊บไปรอบเดียว ตอนนั้นใช้จิ๊บเม็ด5เม็ดต่อน้ำ1,000 ลิตรนะฮะ ผสมกับสาหร่าย อะมิโน ธาตุรองเสริมนะครับแล้วก็ปุ๋ย 13 0 46 ช่วงฉีดกระตุ้นท้องกิ่งช่วงนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้จิ๊บละนะ ก็เชื่อว่าคงจะดึงใบไม่ยากนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมาละนะ ฟอร์มใบเริ่มมาละนะครับ นี่อันนี้ออกแล้วด้วย นะ เป็นหางปลาทูแล้ว นะครับใบต้นนี้ มาละ ก็จะทำใบชุดใบนี้ ออกมาก็น่าจะทันอยู่แล้วครับทันก่อนที่ดอกจะบานแน่นอน นะครับเพราะตอนนี้ บางกิ่งบางยอดก็เป็นหางปลาทูมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ดึงใบพร้อมดอก แปลงนี้เป็นแปลงต้นอายุ6ปีเต็มนะครับ กำลังจะเข้าปีที่7ก็ ส่วนใหญ่ดอกก็จะเป็นระยะตาปูเหยียดตีนหนูนะครับสำหรับแปลงนี้ ครับเนาะ พอดอกอยู่ในระยะนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยคงจะเพิ่มน้ำแล้วนะครับคงจะไม่ ให้น้ำน้อยละถ้าวันไหนอากาศร้อนก็คงจะวันที่เว้นก็คงอาจจะมีให้เพิ่มสัก10นาทีครับเนาะเพราะตอนนี้ความชื้นตอนกลางวันต่ำเหลือเกิน50 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ มาอีกแปลงหนึ่งข้างๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงต้นอายุ8ปีนะครับ8ปีเต็มเข้าปี9ก็คุมทรงพุ่มไปบ้างแล้วในบางต้นนะครับ สำหรับแปลงนี้เนี่ยก็ดอกจะมาช้ากว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง จะเป็นรุ่นระยะ ไข่ปลาตาปู นะครับ ไข่ปลาเข้าตาปู นะ ก็เพิ่งเริ่มมาครับ ดูท้องกิ่งก็จะมีจุกขาวๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ นี่ต้นนี้มาเยอะหน่อย ครับต้นนี้มาเยอะหน่อย เนี่ยครับก็จะเป็นไข่ปลาตาปู เริ่มมี ตาปูเยอะขึ้นละ นะครับ นี่ จะเป็นระยะอย่างเงี้ยแต่เยอะนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่3ของเรานะครับ รุ่นแรกตอนนี้เป็นมะเขือพวงไปละมีไม่กี่ต้นอ่ะ มีอยู่ประมาณสัก 6-7 ต้นได้ครับ จากทุเรียน400ต้น <laughs> มีเป็นระยะมะเขือพวง นะครับ ก็ได้1คันรถซาเล้งนะฮะประมาณนั้นนะ สำหรับแปลงต้นใหญ่นี่ก็ เป็นรุ่นสุดท้ายเลย สำหรับแปลงต้นใหญ่นี่เดี๋ยว ก็คงจะพ่นท้องกิ่งช่วยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นะให้ กลุ่มดอกของเขาออกเสมอหน่อย นะออกเสมอนิดนึงแล้วก็ ส่งเสริมไม่ให้มันฝ่อแดงเนาะเพราะอากาศมันค่อนข้างจะ เปลี่ยนแปลงเยอะเหลือเกิน นะครับ ก็อาจจะพ่นท้องกิ่งช่วยอีกนิดนึง นะตอนนี้ก็ ให้น้ำ นะครับให้น้ำยังก็เรียกอะไรอ่ะยังโยกน้ำเล่นกันอยู่นะครับ ยังให้ วันเว้นวันเหมือนกันนะครับแต่วันที่ให้วันแรก40นาที เว้นวันเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งให้20นาทีนะครับตอนนี้ผมใช้สูตรนี้นะ เหมือนกับ ให้มากบ้างน้อยมั่งอะนะให้เขา เหมือนกับกระแทกไล่หัวน้ำให้มันออกมาสม่ำเสมอก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นตาปูเต็มต้นแล้วเราค่อย เพิ่มน้ำให้เต็มที่ ครับ นะก็เดี๋ยวพ่นท้องกิ่งช่วย แล้วเดี๋ยวพอเป็นระยะตาปู ออก สม่ำเสมอแล้วก็จะใส่ปุ๋ยเหมือนกับแปลง6ปีแปลงนู้นนะครับก็จะใส่ 1500 บวก 16 เสมอ นะแล้วก็รดน้ำพร้อมกับ พ่น ช่วยนะครับ โดยใช้ 13 0 46 บวก 1500 ปุ๋ยเกตนะครับแล้วก็มีสาหร่ายอะมิโนแคลเซียมโบรอน นะแล้วก็เดี๋ยวจะ ให้จิบเบอริลินอีกสักรอบหนึ่งในรอบหลังนี้นะครับ ตอนที่พ่นท้องกิ่งด้วยเพื่อกระตุ้นใบครับ นะปีนี้จะทำใบ พร้อมดอกละนะ เพราะปีที่แล้วนี่สู้กับใบ อ่อนช่วง ดอกใกล้บาน นะครับรู้สึกเครียดมาก ปีนี้มั่นใจว่าดึงใบง่ายกว่า ต้องมาคุมใบกันนะครับ นะ ก็สภาพโดยรวมตอนนี้เขาก็ ใบเข้มตันหมดแล้วนะครับเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุเรียนมัน หลุดสารมาด้วยนะครับก็คงจะ ทำใบไม่ยาก โอเคเดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับ ผลเป็นยังไงต่อแล้วก็จะ มาทำคลิปส่งข่าว กันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ อาทิตย์นี้ก็ ลาไปพร้อมกับ ดอกกระดุมที่จะบานคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นกระดุม นะ ก็มีที่พึ่งพาอาศัยได้ไม่กี่ต้นนะครับดอกรุ่นแรกนะ กระดุมทองของเราโอเคครับลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ